คนจังหวัดไหน อ้าว เขาส่ง อาจารย์อยู่ไหน เขาส่งอ่ะเดินทางมาตั้งแต่เดินจากนครปฐมเนี่ย จากนครปฐมไปชุมพร เขาส่งมาจากวัดอะไรหรอ อาจารย์ส่ง
ท่าตะโก อ๋อหลังสวนพวกคนรวยนั่นเลย บ้านดีมังคุดทุเรียน ตรงนี้หลังสวนท่าตะโก ละแม ครับก็อธิษฐาน อยากได้อะไรก็อธิษฐานเลยนะครับ
เขียนเสร็จเขาอยู่วัดเลยนะ อยู่วัด3 วัน เออเขาไม่ได้บอกเหรอ เอาแล้วตายแล้วเด็กน้อย
ครับก็ อันนี้ชุดเดียวกันเลย
ร้องเพลงอ่ะ
ครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เสริมเพิ่มเติมต่อ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิวันนั้นร้องเพลงยังไม่จบเลย เออร้องเพลง
เอาครับเชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญ
โอ้ยแม่ โอ้ยแม่
<laughs> พวกอะพวกอะ
เอาครับ
โอ้ยแม่
การลงยาหลังมือก็เป็นการเปิดขุมทรัพย์รับโชครับทรัพย์ รับสิ่งที่ดีๆนะครับ
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
ขอท่อนฮุกเพลงหนึ่งเลย
เอ๊ะ ร้องเพลงอะไร
เร็วกล้องจับอยู่
เร็ว กล้องจับอยู่
อะเอยแม่อะเอยแม่ ลูกจะไหวเลยชา
ครับเชิญครับเชิญ
จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ เช้าก็หุงข้าวฟรีๆง่ายๆจะไว้วันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นเธอ
หมดแรง
เขิน
แค่หมดแรง
เขิน
พี่เขาใส่
เอานู่นใส่พี่กำไรด้วยพี่พร้อมแล้ว
เออเดี๋ยวก็ใส่ให้
อะไร
ครับก็เชิญเลยนะครับ เสริมเพิ่มเติมต่อชะตานะการลงยันต์หลังมือเขาเรียกว่าเปิดขุมทรัพย์รับโชครับทรัพย์นะ รับความมั่งคั่งรับความเจริญรับความสุขรับความสบายนะ อาจารย์แจ๊คจะเป็นผู้ประกอบพิธีถือว่าเป็นวัดแรก เป็นวัดแรกนะที่ได้จัดพิธีลงยันต์หลังมือ แล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์องค์แรกนะองค์เดียวในขณะนี้ที่ลงยันต์หลังมือครับ
วันนี้หลักหน้าหลายตา เขา
ขอบคุณค่ะกล้อง
ถึงยังได้อยู่วัด3 วันไหมเหรอ
อะไรนะ
ต้องอยู่วัด3วัน
ต้องอยู่วัด3 วันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถึงจะขลัง
ต้องอยู่วัด3 วัน
ไม่เอา
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะใส่กล้อง
เดี๋ยวต้องร้องให้ฟังใหม่นะ
เดี๋ยวมาถวายเสียง
เออ บรรยากาศนะผู้ชมนะบรรยากาศที่เขาเขียนยัน นะครับ ที่วัดสว่างอารมณ์นะ ก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะถ้าวันเสาร์อาทิตย์หลวงพ่อเขียนเนี่ยก็จะแน่นเพราะมีที่เดียวที่เขียนด้วย นะผง นะครับชนวนมวลสารเรียกกันอย่างนี้ดีกว่าจะเข้าใจง่าย ผงชนวนมวลสารที่เขียนไปเนี่ยมันสุดขลังสุดดังแห่งปี
1 2 3 4
จะบอกให้ไม่ธรรมดา
ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่การ
เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน
ลงยันต์ที่หลังมือ ก็โยมด้านหน้า ที่ ได้เข้าร่วมพิธี
อุ้ย อร่อยไหม
ต่อชะตาต่ออายุตามน้ำตาเทียน
อร่อยอร่อยไหมแล้วชิมดิ
ก็ตามสิทธิโยมก็ได้ลงยันต์ก่อน เสร็จแล้วโยมที่ ลงยันต์ทั่วไปก็ ต่อตามลำดับ ในช่วงนี้ บางคนบางท่าน อาจจะบูชา อาจจะเกี่ยวกับอั่งเปา ยันซองแดง เลขมงคล ก็ทำบุญร่วมซื้อที่ส่งที่ก็มารับได้ที่หลวงพ่อแป๊ะ
เช้าแล้ว
ทำบุญซองละ100 บาท อั่งเปายันซองแดง เลขมงคล ร่วมซื้อที่ส่งที่กับทางวัด ซองละ100 บาทจะมีแผ่นยัน
ตรงแถวนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยนี่เป็นศิลปินหมดเลยนะ
แผ่นยันอยู่ในซอง
ที่อยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็มีเลขมงคลก็คือเลขจำนวนการสร้าง
เป็นศิลปิน นะเป็นศิลปิน
บางคนก็เปิดแล้วก็ไปรวยรวยรวยกัน
นะนี่ศิลปินที่คุ้นกัน นี่เขาเด็กเด็กนี่ก็จะเป็นนักร้องนะศิลปินอันนี้พี่กิฟต์เนี่ยคนไหนไม่รู้จักเมีย
ก็ร่วมทำบุญซื้อที่ดินซองละ 100 บาท
ละครซิทคอมต่างๆนี่นะโอ้โหนี่ก็
อีกรายการหนึ่งก็จะเป็นพระปิดตา
อยู่วงการมานานนะเรียกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยรู้จัก
พระปิดตา ผงชานหมาก
นะ
ก็จะมีชานหมากของหลวงพ่อแป๊ะ ที่ได้ปลุกเสก
พี่กิฟต์วันนี้มา
ตามสถานที่ต่าง
นมัสการหลวงพ่อแป๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่
ๆเป็นร้อยวัดเป็น
ให้ท่านลงยันหลังมือ
ลงยันให้
ร้อยพิธี
นะ
ก็มาเสริมดวงชะตาบารมีก็ไม่ได้ขออะไรมากก็อยาก
แล้วก็เอามาจัดสร้างเป็นพระปิดตารุ่นนี้
คืออยากได้งานที่เป็นอาชีพที่เรารักอยู่อะไรเงี้ย
แล้วก็จะมีชานหมาก ของเกจิอาจารย์รุ่นเก่ารุ่นปัจจุบัน
ได้ข่าวว่าจะไหว้ครูสมาคมตลก
มีหลายอาจารย์
วันที่ 21 นี้ที่วัดลังหมันมนุแก้วสมาคมศิลปินตลกมีการจัด
หลวงพ่อด้วยกัน มีทั้งของหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนด้วยท่านเพิ่งละสังขารมรณภาพไปเมื่อกี่วันนี้
งาน ไหว้ครูซึ่งครูจากกรมศิลปากรคือครู
ก็ได้ต่อท่านมาแล้วก็ยังมาเสก
สมบัติ เป็นคนสุดท้ายที่
ให้ด้วย หลวงปู
ในหลวงรัชกาลที่ 9 มอบ
่ทองวัดดอนใจดี 107 ปีก็
ตำแหน่งให้เป็นคนสุดท้ายและท่านก็จะครอบเหรียญ
ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งละสังขารไป
ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเป็นงานสุดท้ายด้วยแล้วก็
ที่ 107 ปี
จากนั้นก็จะมีการจับรางวัลโดยที่ไม่มีเสียตังอะไรทั้งสิ้น
107 ปีเป็นคนรุ่นมหาคุณ
มีตู้เย็นอะไรนะจากสมาคมศิลปินตลกนายกบักเสียงเหน่อ แต่
กี่โมงครับพี่
นะครับ
ก็ตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปเลย
ก็ แล้วก็มีเกจิอาจารย์หลายรูปนะอันนี้ก็พูดโดยสังเขป
อ่า ก็ใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินนะ ไปได้หมดทุกคนนะ
ท่านใดจะบูชาก็
ไปได้เลยการครอบครัวไปเลยฮะ
องค์ละ200 บาท
ขอบคุณมากครับ
นะร่วมทำบุญซื้อที่ถมที่
ฝากข่าวนะกับสมาคมศิลปินตลก
แล้วก็เป็นการร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลตามสิ่งร่วมกับหลวงพ่อแป๊ะ นะอันนี้ก็วัดจัดสร้างเอง
ตัวน้ำลายสามอึก
ก็ให้โยมได้ทำบุญองค์ละ200เฉพาะในพิธีตรงนี้ ถ้า ไปบูชาที่ตู้วัตถุมงคลที่กรรมการตั้งไว้จะเป็นราคา300-500 บาท แต่โยมที่มาลงยันตรงนี้ บูชาองค์ละ200 บาทรับจากหลวงพ่อแป๊ะแล้วก็ท่านเมตตาพ่นน้ำมันให้ นะอันนี้ท่านใดจะบูชาก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ้าว
องค์ละ 200 บาท
รวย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 
นะถ้าอั่งเปายันซองแดงเลขมงคลก็ซองละ100จะมีแผ่นยันอยู่ในซอง
เอาอยู่ใกล้ๆ
นะ
พวกนี้
อันนี้ท่านใดจะบูชาเกี่ยวเรื่องทำบุญซื้อที่ก็เชิญนะ
ไปฉลุยฉลุยแท่ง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  ปรารถนาอะไรขอให้ฉลุยฉลุยแลนสไลด์เด้อเอาไป
อั่งเปาก็ อั่งเปาก็ซองละ100 บาท
เอาปากเอาปากไปด้วย เอาปากไปด้วย
อั่งเปาก็ซองละ100ถ้าเป็นพระปิดตา นะพระปิดตาก็เป็นพิมพ์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อแป๊ะ
นี่ก็นี่เห็นไหมเขาลงยันหลังมือแล้วนะครับนี่ลงยันหลังมือเสร็จแล้วได้ที่ลึกด้วยนะได้ยัน นะครับ พิเศษเลยเรียกว่าพิเศษนะครับ
แล้วตรงนี้ด้านที่เสาจะเป็นสองเสา ก็จะมี เฟซของวัดไลน์ของวัด โยมท่านใดมีโทรศัพท์ จะเอาโทรศัพท์มาสแกน นะเพื่อเป็นสมาชิก Facebook วัดหรือไลน์ของวัด จะได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวัดสว่างอารมณ์ นะหลวงพ่อแป๊ะจะมีการประกอบพิธีลงยันต์วันไหนวันไหน นะหลวงพ่อแป๊ะจะมีประกอบพิธีกรรมต่างๆนะจะเป็นการ ปิดทองลูกนิมิตสวดมนต์ข้ามปี นะหรือจะเป็นว่าหลวงพ่อแป๊ะสมรักวันไหนอะไรต่างๆคือ ความเคลื่อนไหวของวัดโยมก็จะได้รับข่าวสารข้อมูล โยมท่านใดจะเอาโทรศัพท์มาสแกน ก็ มาได้เลยนะครับ แล้วก็รับของฟรีไปด้วยนะอย่างที่อาจารย์วันชัยได้พูดเบื้องต้น เอาโทรศัพท์มาสแกนเพื่อเป็นสมาชิกแล้วก็รับ ท้าวเทวทันโสเนื้อผงยาวาสนาจินดามณีรับไปเลยหนึ่งวัน
กำลังอยู่ในตัว
นะรับโยมที่ เพื่อเป็นสมาชิกนะท่านใดจะ
พลังเทวดาอยู่ในตัว
ในการที่ รอหลวงพ่อโทรศัพท์มาสแกนก่อนนะแล้วก็รับของฟรีไปที่อันนี้ก็มาสแกนแล้วก็รับไปอานิสงส์เชิญเลยเชิญเลยนะในช่วงนี้โยมว่างๆก็มาสแกนได้
ปีหน้าปีหน้าพี่ปีหน้ามาลงใหม่ ปีหน้า
ตลกนะครับ ครับตั้งใจ
ท่านใดจะเอาโทรศัพท์มาสแกนเพิ่มจะเป็นสมาชิก Facebook วัดไลน์ของวัดก็เชิญนะ ก็มารับได้นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเสริมเพิ่มเติม นะแล้วก็เป็นสะพานบุญให้แก่ทางวัด เรารับข่าวสารข้อมูลมาแล้วเราก็โพสต์แชร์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 ให้เกิดลูกโซ่ลูกโซ่เพื่อเป็นสะพานบุญบอกข่าวสารต่างๆของวัด นะ เข้าไปที่ไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนเนี่ยเข้าไปที่ไลน์
เรียบร้อย
หรือไม่งั้นแล้วก็พิมพ์เล็กพิมพ์เลย
ถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าหน้าที่ซ้ายมือนะ
นี่นะพี่กิ๊ก
สองมือต้องตึงโอเคดีมากเข้าสู่ โอเค
ฝากบอกพิมพ์ กดได้เลยครับ